สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสาหร่ายสไปรูลิน่า หรือสาหร่ายเกลียวทอง มาบอกเล่าถึงสรรพคุณอันสุดยอดของเขาว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้างครับ ในสาหร่ายสไปรูลิน่า อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆอีกมากมายเช่น วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี หก วิตามิน บี เก้า วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน ซี วิตามิน ดี วิตามิน เอ และวิตามิน อี อีกทั้งยังประกอบไปด้วยสารอาหารที่สำคัญอีกสองชนิดคือสารไฟโคไซยานิน และโพลีแซคคาไรด์ ซึ่งจะกระตุ้นการส่งเสริมการทำงานของระบบเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวจึงช่วยในการเสริมสร้างภูมิต้านทานได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยป้องกันโรคโลหิตจางเพราะอุดมไปด้วยธาตุเหล็กและโฟลิกแอซิดนั่นเองครับสาหร่ายสไปรูลิน่าสาหร่ายเกลียวทองโปรตีนจากพืชหรือสเต็มเซลล์จากพืช เหมาะกับใครบ้างครับ ผู้ป่วยระยะพักฟื้น คนที่พักผ่อนน้อย ผู้ป่วยเรื้อรังเบื่ออาหาร คนที่ทานมังสวิรัติ ช่วยบำรุงระบบประสาท ช่วยปรับสมดุลของระบบขับถ่าย ผู้ป่วยกระเพาะอาหาร ลำไส้อักเสบและเป็นแผล ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เพื่อความแข็งแรงและเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและฟื้นฟูความสดชื่นให้กับร่างกาย ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงเหมาะสำหรับผู้ที่เลือดจาง ป้องกันโรคไขมันในเลือดสูงโรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน แผลเบาหวานหายช้า เบาหวานพึ่งอินซูลินครับเมื่อท่านทราบนะครับว่าสาหร่ายเกลียวทองสาหร่ายสไปรูลิน่า มันดีและสุดยอดขนาดนี้ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆเขาก็มีการสกัดเป็นแคปซูลจำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมายท่านต้องรีบไปหามาไว้รับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามกับกับผมอาจารย์สังคมผลชมได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก สี่ สาม เจ็ด ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้กับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ